สวัสดีครับวันนี้นะครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกๆคนวันนี้นะครับเราจะมา ทดลอง skin คิกซี่ skin ใหม่กันนะครับ ที่เขาว่าสวยนะครับ อันนี้ผมบันทึกหน้าจอจึงจะไม่มีเสียงเกมนะครับ ขออภัยนะครับเพราะว่า ในตัวละครอันนี้เขาบอกว่ามันมีเสียงตัวละครครับแต่ว่า ผม ไม่สามารถเปิดเสียงให้คุณผู้ชมฟังได้เนื่องจากที่ผมได้บอกไปว่าผมได้ อัดจากหน้าจอจึงไม่สามารถที่จะเปิดเสียงได้ ก็จะมาทดลองให้ดูว่ามันสวยแค่ไหนหรือกันนะ มัน น่าจะสวยแหละเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่โหลดเสร็จกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็มา ถึงหน้าเล่นกันแล้วนะครับก็ อันนี้ผมไม่เคยเล่นกิกซี่มาก่อนถ้าสเต็ปผมแปลกๆหน่อยก็ขออภัยนะ อืม อันนี้ผมอยู่ในโหมดทดลอง เอ ไอ ระดับเริ่มต้นนะเพราะว่าผมแค่อยากจะมาดูพวกความสวยงามเฉยๆผมไม่ได้จะมา สอนวิธีการเล่นเพราะว่าผมไม่เคยเล่นตัวกิกซี่มาก่อน นะ skill ของกิกซี่ค่อนข้างที่จะแรง ถ้าเล่นเป็นผมว่าน่าจะโหดนะเนี่ย แต่จากที่ดูแล้วกิกซี่ค่อนข้างที่จะ ใช้มานาสูงในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้น ใครนะครับที่จะเล่นกิกซี่เนี่ย ถ้าสมมุติว่า สามารถลาด buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามได้ควรลาดนะครับเพราะว่า กิกซี่เนี่ยดูดิมันใช้มานาเยอะมาก นะใช้เยอะมากจริงๆ แต่ว่าพลังโจมตี ก็คุ้มที่เสียมานาไปนะก็ไม่ได้แบบ เสีย เลือดน้อยแต่มานา เสียมากนะก็คือ โอเคอยู่ทางด้านของความแรง แต่เป็นตัวที่ค่อนข้างบางในระดับที่ อยู่เกรดแบบต่ำๆเลย เพราะว่า ตัวละครคิกซี่เป็นสาย mage ซึ่งสาย mage เนี่ยมัน ไม่ได้ที่จะมารับพลังอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วด้วยความที่ว่า มันเป็นแบบตัวละครแรกๆของเกมเลย มันก็เลยบางๆหน่อย นะ ดูดิ โดนป้อมสะกิดไม่กี่ทีจะแตกอยู่แล้ว แต่โดยรวมถือว่าใช้ได้นะ คิกซี่ครับผมว่าถ้า skill หนึ่งอะ ยิ่ง กว่า skill หนึ่งจะกลับมาได้นานอะ ผมว่า damage มันจะยิ่งทำลายสูง เพราะว่า damage มันจะเท่ากันใช่ไหมถ้าคุณวิ่งปุ๊บใบไม้ก็เอ้ยไม่ใช่ใบไม้ขอไปไอผีเสื้อเนี่ยมันก็ต้องตามมา เพราะฉะนั้น damage มันก็จะได้สร้างได้หลายตัวผมว่าน่าน่าจะดีนะถ้าเอาไปแข่งเนี่ย ในตีไม่เข้ามันอยู่ในบ่อ เห็นปะเห็นปะ creep มัน creep ตัวแรกๆมันสามารถโดนได้ด้วยถ้าเราเดินไม่ทัน นี่แหละคือข้อดี ผีเสื้อนะครับที่ออกมาผมลืมบอกว่า ผีเสื้อที่ออกมาจะเป็นตัวสีฟ้านะครับ skill มันค่อนข้างที่จะสวยในระดับที่ โอเคเลย อันนี้ก็ยังอยู่ในระยะมันอยู่ โอเคไม่ได้อยู่ในระยะบ่อแล้ว ตีได้แล้ว ปูมงัด คิกซี่ ค่อนข้างที่จะใช้ได้ skill หนึ่งยิงเอ้ยสามารถที่จะฟรีได้ skill สองต้องใช้กับฮีโร่เท่านั้น โอ้ยเสียงผมหายไปไหนเนี่ย <coughs> skill หนึ่งใช้ได้แบบที่ไหนก็ได้ส่วน skill สองเนี่ย จะต้องโดนฮีโร่เท่านั้นถึงจะ สร้าง skill หรือว่าโดน creep ก็ได้ถึงจะสร้าง skill ขึ้นมา เฮ้ย มันหลบเป็นวะ เราจะมาดูกันนะครับว่าเอลสูเนี่ยจะโง่เข้าไปในป้อมหรือเปล่า ถ้าเป็นโหมดเริ่มต้น โอ้ยคลิปเกิดก่อนมันเสียดาย เออ ไม่ถอยจริงเหรอ เออ เขาไม่ถอยเหรอ ผมว่าตัวเกมมันน่าจะมีปรับปรุงหน่อยไหนตรงเนี้ย คลิปตีแล้วไม่ถอย มัน มันไม่น่าใช่อะ ถึงแม้จะเป็นโหมดเริ่มต้นผมว่ามันควรที่จะแบบถอยเป็นนะ เอาจริงๆอะ เฮ้ย แต่เราทำงี้ ป้อมตีเราไม่ได้วะ โอ๊ย โดนหนึ่งที ดูดิ เฮ้ย เอาจนหมดหลอดโดนตีแค่ทีเดียวเอง เฮ้ย เราจะรวบได้ไหม อยากรวบปุงอะ ตูม สวย โอ้ย ถือว่าแรงนะเนี่ยดูดิ ปลายเกมเกือบหมดแล้ว ครึ่งหลอดแล้ว ครึ่งหลอดแล้ว โอ้โคตรแรง ครึ่งโคตรแรง skill หนึ่งคือแบบ skill หนึ่งสองทีก็คือดับแล้วอะ เพราะว่ามันเป็น เอ ไอ เอ ไอ ด้วยแหละ ถ้าว่ามันเป็นคนมันอาจจะแบบเอาของสนับสนุนออกอะไร อาจจะต้องตีหลายทีหน่อย แต่มันแรงมากเลยเนี่ย ผีเสื้ออีกทีเดียวก็คือดับแล้วอะ ดูดิ มันแรงแบบน่าใจหายอะ ดู คลิปเซตหนึ่งปุ๊บ หนึ่งเวฟ หายภายใน skill หนึ่ง skill เดียว โคตรสุดยอด แล้วปั่นได้ด้วย สามารถปั่นยก ยกขึ้นมาตอนฝ่ายตรงข้ามเกิด ปั่นให้แบบคลิปตีป้อมก่อนอะ เออ ดู แล้วงัด ตึกสกิด ปรึ้ง โอ๊ะ เดินมาทำไม มาเดี๋ยวเราจะสอนสูตร สูตรเนี้ยหลายคนรู้แล้ว เดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะ ถ้าสมมุติว่าคุณเผลอเข้าไปในบ่อเว้ย สมมติปึ้ง คุณกดแข็ง damage จะไม่โดนคุณ ตามจริงอะคุณเดินออกมาปกติก็ได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเสีย flicker แต่ผมบอกให้รู้ว่ามันสามารถที่จะใช้ flicker หนีมาได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าตะกี้ผมออกมาเร็วก่อน ป้อมมันไม่ทันได้ตีก็เลยเสีย flicker ฟรีไป ก็ไม่เป็นไร โอเคครับ ก็บ๊ายบายแล้วกัน คลิปน่าจะตีหมดแหละ อ่า เอลสูน่าจะเกิดมาไม่ทันแหละ ก็ฉลองปีใหม่ครับ Happy New Year อีกครั้งหนึ่ง